มาครับสำหรับใครที่กำลังตามหานะครับเครื่องทำหิมะนะฮะหรือ Bubble Tech นะฮะตัวนี้เป็น Bubble Tech รุ่นใหม่นะครับรุ่น ทรี in วัน นะฮะสามารถทำได้ถึง สาม โหมดฟังก์ชันครับนะขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ครับทุกคนนะต้องบอกว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากครับนะเป็นตัวเดียวและครบจบเลยครับไม่ว่าคุณจะเอาไปทำฟองลูกโป่งนะฮะก็ยังสามารถทำได้ หรือจะเป็นลูกโป่งควันแบบนี้ก็ยังทำได้ และเป็นเครื่องพ่น smoke ในตัวเดียวครับนะต้องบอกว่ารุ่นนี้ใช้งานได้หลากหลายครับมาพร้อมรีโมทคอนโทรลฮะแบบนี้ครับคุณลูกค้านะฮะสามารถเลือกเป็นโหมดลูกโป่งแบบนี้ได้ฮะนี่ฮะเดี๋ยวผมจะให้เป็นลูกโป่งเนี่ยฮะเป็นลูกโป่งใสๆแบบนี้ก็ทำได้ฮะนะครับหรือจะเป็นควันพ่นควันอย่างเดียว ก็ยังสามารถพ่นควันได้แบบนี้ฮะทุกคนนี่เจ๋งมากนะครับหรือจะเป็น bubble นะฮะบวก fog นะนี่ฮะเป็นลูกโป่งควันแบบนี้ก็ทำได้ครับนะต้องบอกว่าในลูกโป่งควันเนี่ยมันจะเหมือนหิมะมากๆครับนะยิ่งช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่แบบนี้นะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นร้านอาหารคาเฟ่นะฮะจัด wedding จัดงาน organize หรือจัดคอนเสิร์ตนะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆตัวฟองเนี่ยไม่มีอันตรายนะครับสำหรับเด็กๆโดนผิวหนังได้ และดูครับนี่ฮะที่สำคัญคือเวลามันตกลงพื้นเห็นไหมฮะ ลูกโป่งฮะมันจะมีควันออกมาเห็นไหมทุกคนสวยมากๆนะครับยิ่งเอาไปตกแต่งร้านอาหารนะยามค่ำคืนนะครับหรือเอาไปตกแต่งคาเฟ่นะฮะหรือดนตรีคอนเสิร์ตบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเครื่องเดียวครบจบครับรุ่นนี้เป็นเครื่องมาตรฐานยุโรปนะปลั๊กเป็นปลั๊กแบบมอกครับอย่างดีเลยครับนะขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ด้านหน้าครับตรงนี้จะใส่น้ำยาทำลูกโป่งครับทุกคนนะและด้านหลังครับก็จะใส่น้ำยาพ่นควันนะรุ่นนี้จะมีระบบระบายความร้อนครับนี่เห็นไหมฮะลลูกค้าเนี่ยตัวนี้นะฮะมันทำให้เครื่องเนี่ยเปิดใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่องนะฮะและที่สำคัญมีระบบ safety ครับมีฟิวส์ตัดให้เรียบร้อยนะและตรงช่องด้านล่างตรงนี้ครับคือระบบระบายน้ำทิ้งนะฮะเมื่อเราเลิกใช้งานสามารถระบายน้ำทิ้งได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นควันหรือลูกโป่งเนี่ยสามารถระบายน้ำทิ้งได้ ส่วนตัวรีโมทตรงนี้สามารถตั้งเวลาได้ด้วยครับนะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบ สามสิบ วิฮะเนี่ยตั้งโหมด สามสิบ วิ หกสิบ วิ หนึ่งร้อยแปดสิบ วิหรือ สามร้อย วินะครับสามสิบ วิเลือกพักได้นะฮะสิบ วิทุก สิบ วิ สามสิบ วิเลือกเปิดเลือกพักได้หมดนะเคลียร์เวลาก็สามารถทำได้ครับนะสั่งการทั้งหมดผ่านรีโมทจากระยะไกลได้เลยครับคุณลูกค้าวันนี้ต้องบอกว่าราคาเราจัดโปรพิเศษครับนะเจ้าเดียวในไทยนะฮะต้องบอกว่ารุ่นนี้บอกเลยว่าของเราเป็นรุ่นยอดฮิตขายดีมากครับนะและลูกค้าตอนนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็นหน่วยงานหรือราชการเราสามารถทำใบเสนอราคาให้ได้หมดนะครับต้องบอกว่าสินค้าเรานะฮะมีจำนวนจำกัดจริงๆสำหรับใครที่อยากได้ราคาเต็มตัวนี้อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทไม่ขายครับวันนี้จัดเซลล์เหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับใครสั่งวันนี้ผมแถมน้ำยาพร้อมใช้ให้หนึ่งชุดคือหน้ากับหลังนะครับสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะฮะส่วนน้ำยาแยกขายเราสามารถแลกซื้อได้ครับนะวันนี้ใครอยากได้รีบทักแชทกับโปรสุดพิเศษเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางรีบสั่งด่วนๆจำนวนจำกัดครับ